โอเคนะครับผมก็ตอนนี้นะครับอยู่กับการสั่งข้าวนะครับผมกับคุณมินคุณแพรนะครับ อะไรใคร คุณเป็นใคร ดูมันเล่นเงา
ใช่
ใครอะไร
ยาฮูเกมเมอร์ ใช่ ใช่เวลา
ก็วันนี้นะครับผมเราจะไปเที่ยวเขาค้อกัน
ไปบ้าง
กับยูริกะ Channel
I'm hurting, baby. I'm broken down. I need your loving, loving. I need it now. When I'm without you,
โอเคนะครับผมตอนนี้นะ
I'm something weak.
ครับก็กำลังจะขึ้นเขาค้อนะครับผมก็ ใครมาเขาค้อครั้งแรกเตรียมถุงมาด้วยนะครับผมอ้วกแน่นอนสำหรับทางขึ้นเขาค้อ
มันเวียนหัวใช่ไหม
แต่มันก็คุ้ม นะฮะแต่มันก็คุ้มค่ากับวิวที่ได้ ดูดิหมอกเต็มเลย <laughs> แต่ก็ต้องอ้วกตามทางสำหรับคนที่มาครั้งแรกแต่ดูทางครับดูทาง ดูทาง เนี่ยข้างหน้าก็มีโค้งอีกอ่ะ เอาเข้าไป โอเคครับเก็บพื้นที่นะครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วัดสวนแก้วไอ้วัดผาซ่อนแก้วทุย พูดผิดแก ก็ได้มาพัก <coughs> สักครู่กับการ พักผ่อนสำหรับการแวะ วัดนะครับผม พ่อจะไปไหนต่อไหม ต่อจากวัดเนี่ย
ไป ไปเดี๋ยวไป
ตอนไหน
มาเร็วๆถ่ายมา ไป
ถ่ายรูปแป๊บ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาลองเดินรอบๆนะครับผมว่าแถวนี้ มันใหญ่แค่ไหนครับผม อันนี้สร้างบนภูเขานะครับถ้าสร้างบนพื้นที่ธรรมดาคาดว่ามันน่าจะ ใหญ่ อยู่นะครับผม ใครนะครับ ใครครับ
PCG ค่ะ
โอเคครับไปครับ โอเค มาดูวิวนะครับผมว่า สวยขนาดไหนครับผมสวยฮะไอ้สวยนะดูละ นี่ มีหมอกปกคลุมเล็กน้อยนะครับผม ไปเดินกลับเถอะ มีหมอกปกคลุมเล็กน้อยนะครับผมสำหรับ เขาค้อนะครับผม เดินไปเรื่อยๆ ฮู้ สุดยอด โอเค กำลังเซลฟี่อยู่ครับสาวๆคู่นี้ โอเค นี่นะครับผมเราก็มาอยู่กับ Yahoo Gamer นะครับผมในช่วงการท่องเที่ยวนะครับผมเราก็อยู่ที่น้ำตกแก่งโสภานะครับผม สถานท่องเที่ยวที่หนึ่งที่อยู่บนเขาค้อหรือว่าที่ไหนก็ไม่รู้ แต่เราขึ้นมาทางเขาค้อครับผม กับทีมสำรวจของเรา ถ่ายรูป ฮะ ถ่ายรูปหน่อย หนึ่ง สอง สาม โอเค โอเคนะผมเรานั่งรถกันมาตั้งนานนะผมได้เวลาแล้วที่เราจะต้องเดิน
เหมือนได้ยินเสียง
เสียงน้ำอะไรเป็นเสียงนั้นอย่างอื่น อ๋อ มีป้ายตามทางครับไม่มีอะไรวะ ถังขยะ เย็นดีนะ มีแดดแต่เย็น อยู่เขาค้อนี่ดีอ่ะ
ต้นไม้มันเยอะ
มีแดด แสบตาแต่เย็นอ่ะ
ต้นตะแบกมันลายนะต้นตะแบก นะ
ทำอะไรได้
ตะแบก
ระวังนะตรงนี้มันเป็นสูง
อ๋อ โอ้ดินเนียนจัง
เอา บอกแล้วอย่าใส่ส้นสูงมา
มันเดินลากขาเปล่า นี่ที่นี่เขามีกฎห้ามถ่ายรูปเปล่าวะ แต่เราไม่ได้ถ่ายรูปครับผมเราถ่ายวิดีโอ เพื่อให้ท่านผู้ชมทุกคนทั้ง80คนดู
เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำตกกัน แต่ไม่รู้ไปทางไหนเรานำหน้าเลย
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมใหม่นะครับ
โอเคค่ะยูริกานะคะก็จะมา ดูน้ำตกนะคะน้ำตกก็อยู่ตรงนู้นนะคะ
โอเคครับตอนนี้นะครับคุณยูริกะเป็นตากล้องของเรานะครับผม
เดี๋ยว
ก็ ถ่ายนู่นน้ำตก
นู่นนะคะน้ำตกนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูชัดๆกันนะคะ
ดีได้มีแววหล่อๆเขาบ้างสักที ตัวอะไรอ่ะ
เราไปดูกันนะคะ เราจะเดินไปตรงนู้นก่อนเลยก็ได้นะคะ เนาะ โอเคอุ๊ย
โอ้เดินดูพื้นด้วย
ไม่รู้จัก
ถ่ายเขาด้วยนี่ ไป
นู่นนะคะคือน้ำตก
มองคนหล่อนี่อย่าไปมองที่อื่น
<laughs>
มา เทปมาทางนี้ครับ นี่อ่ะ นี่ถ้ามีน้ำจะสวยกว่านี้นะครับ
มานี่ทางนี้ก่อน ทางนี้ทางนี้
คุณจะต้องคอยถ่ายเขาไม่ได้ถ่าย
<laughs> ก็เดินนำหน้าสิ
จะถ่ายอย่าถ่ายนะพื้น
เดี๋ ยวเราจะ พาไปเดินไปดูน้ำตกชัดๆกันนะคะ
มัวแต่มองนั่น
ไม่ก็มองพื้นด้วยไง
ทางลงมองพื้นมอง วันนี้
แม่คะ
ไหนมีมะ โอ้สูง
ลงไหมล่ะ
นะครับมานี่ครับ
ไป คุณนั่งน้ำตก
ยูริกะมันนี่ครับ
สมัยก่อนไม่เห็นมี ไฟเลย เดี๋ยวอ่ะ
อันนี้เป็นทางแบบหินนะคะมันเป็นหินจะลงยากหน่อยนะ
อย่าลืมถ่ายผมนะครับ แต่กล้องที่ดีต้องถ่ายพิธีกร
นี่น้ำตกนะคะ ตกก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะคะ นี่คือน้ำตกใช่ไหมคะคุณYAHU
ครับประมาณนี้ครับที่นี่ก็คือน้ำตกแก่งโสภานะครับผมเป็น สถานที่หนึ่งที่อยู่ในเขาค้อนะครับผมก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวนะเป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับแต่จำได้ว่าเพิ่งเข้ามาครั้งแรกครับผมโอเคถ่ายทางอื่นบ้าง
โอเคนี่นะคะมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะรูปร่าง
โอเคผมงั้นพักสักครู่นะครับผมเดี๋ยวค่อยกลับมาตอนนี้นะครับเราก็ได้มานั่งตรงน้ำตกนะครับแล้วก็ขาหย่อนน้ำนะครับผมเสียวโทรศัพท์ร่วงไป กับคุณยูริกะ แล้วคุณ PCG นะครับผมเราได้มีโอกาสมาเล่นน้ำนะครับผมก่อนที่น้ำมันจะตกลงข้างล่างนะครับผม น้ำมันเย็นว่ะโอเคครับแก้ข่าวนิดนึงนะครับที่นี่ไม่ใช่เขาค้อครับที่นี่เป็นพิษโลกนะครับผม แกล้งหินแกล้งหิน
พิษณุโลกไม่ใช่พิษโลก
ก็พิษโลกกับพิษณุโลกก็เหมือนกันนั่นแหละโอเคตอนนี้นะครับผมเรากำลังจะเดินทางไปอีกที่หนึ่งนะครับผมที่เป็นน้ำตกเหมือนกันใช่ไหม ก็นะครับผมก็ เดี๋ยวดูซิว่าเราจะไปกันที่ไหนต่อนะครับ เดินตามยูริกะไป โอเค เดินเดินเข้าไป อาตมาไม่รู้ไม่ชี้เห็นไม่ชี้อาบน้ำอยู่อาตมาเลยแอบอยู่เห็นอะไรใหญ่ใหญ่อาตมาไม่รู้ไม่ชี้อาตมาเดินมา อาตมาก็ชวนใส่แล้วก็แห่แห่
เนอะ
ตรงนี้มีใบไม้ร่วง
MOG ต้นอะไรวะเนี่ย
ใช่เนาะ
กี่คนโอบเนี่ยพ่อ โอเคนะครับผมเราก็ได้มาถึงอีกที่หนึ่งนะครับผมเป็นน้ำตกอีกที่หนึ่งนะครับผมซึ่งคุณพินเขาก็เพิ่งหลับแล้วก็เพิ่งตื่นนะครับผม หน้าก็ยังได้สักครู่ อ่าฮะ แกที่นี่ชื่อที่ไหนนะ
ไม่บอก ไม่รู้
อ่าฮะ
ที่ไหนวะ
ไปไหมไปปั่นเรือปะ
ปั่นเรือปะ
ปั่นเรือพ่อ ขับเรือปะ ขับเรือไหม ไป ไป
ถ่ายรูปตรงสะพานนะคะ เอาหลบหลบน้องแพร
เนี่ย
ระวังร่วงไปอะพีท
โคงเคงโคงเคง มีการพายเรือแคนูด้วย แล้วพ่อเขามีเสื้อชูชีพไหม
น้ำไม่ลึกนะมันตื้น กูอยากเล่นน้ำ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ
ถือให้มันคล่อง
ยูริกะก็
ถือดีๆ
จะมาถ่าย
ถือสองมือ
ยูริกะก็จะมาถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะกำลังปั่นเรือกันอยู่นะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะมีคุณตา กับพี่สาวนะคะ อยู่ตรงนู้นค่ะ
ไปหาพ่อ
โอเคค่ะ ก็ค่อยมาดูกันต่อนะคะ
ก็นะครับผม แบตเหลือน้อยครับผมแค่นี้นะครับผมโอเค